ครับผม ที่นี่คืออำเภอเขาสวนกวางครับ จังหวัดขอนแก่นครับผม เบิ่งเอาครับ กะ โอ้เจริญอยู่ครับ อำเภอเขาสวนกวางครับ สวนสัตว์เขาสวนกวางต้อหนาครับยุคเขาลูกนั่นแหละครับ แต่ว่าผมก็บ่ได้ไปสวนสัตว์เด้อ มาขับรถไปเฮ็ดธุระครับ แต่ว่าก็เลยอยาก ผ่านไปเส้นนี้อยากไปเบิ่ง ว่ามันเป็นยังไงครับ ผมมัก เดินทางแบบ บ่จำเจเส้นทางครับบ่ไปเส้นทางเดียวนี่ก็สิลัดเลาะตามหมู่บ้านไปครับ แต่ว่าสิขอเข้า อำเภออั่น เขาสวนกวางครับ นี่แหละครับ เป็นจังซี่แหละครับอำเภอเขาโอ้มีไฟเด้ ยามคืนนี่เป็นตางามแท้เด้อ เขาว่าแม่นเขามีงานบ่นี่มีไฟห้อยเอาตัวเต้นๆตึ้ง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 สายไฟนี่พาด พาดข้ามถนนนี่ สงสัยมีงานครับผมว่า โอ้สุดยอดเลยครับ ผมก็บ่ค่อยได้เข้ามาหรอกครับอำเภอเขาสวนกวางเนี่ยมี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 แต่ขับผ่าน อิหยังนอนขวามือวัดหยังนั่นน่ะ คือเป็นตางามเนี่ยวัดอิหยังในขวามือนั่นแหม คือเป็นตางามแท้ โอ้แต่ว่าเจริญนี่ครับเจริญ อำเภอเขาสวนกวาง โอ้นี่ดิมันบุญกฐินติ นี่ครับ ผู้ใด อยู่แถวนี่ก็เบิ่งเอานะครับเด้อหากินฮอดบ้านนี่แหละครับบ้านเจ้าของครับอำเภอเขาสวนกวาง ถือว่าเจริญครับ ส่วนมากก็เป็น เฮ็ดมันเฮ็ดอ้อย เศรษฐีอ้อยหลายนำหมู่นี่ นี่ตลาดขวามือครับ ตลาดเขาสวนกวาง นี่นะครับ ขวามือนี่คืออยู่ในตลาด ตรงไปนี่ก็สิตำสถานีรถไฟเขาสวนกวางครับ โอ้เจริญเจริญเจริญครับนี่ รถกระไร โอ้น่าจะมีงานครับผมว่า หรือว่าสันเขาเตรียมงานบ่คือจังใดนี่นี่มีขายของข้างทางนี่ นี่มีไฟ ห้อยเอาตัวเต้นๆน้ำ ผาดจุกขามทางมานี่ครับ
อีกสองร้อยเมตร เลี้ยวขวาหักศอก
นี่ครับ สงสัยหน้างานน่าจะ กำลังสิเริ่มอยู่แล้วครับเพราะว่างานมันยังยัง พื้นที่ยังบ่ทันได้ช่ำหลายปานใดครับ นี่เป็นงานเพิ่นแหละครับนี่นี่ข้างหน้านี่เป็นสถานีรถไฟครับ สถานีรถไฟ เขาสวนกวางครับ นี่โอ้ใส่มีงานอย่างนี้ครับ โอ้งานเป็นยังไงถือ งานอย่างก็บอกผมไม่ได้ครับเด้อผู้ใดหัวเป็นงาน ประจำปีของ อำเภอบอกหรือจังไหนบอกผมไม่ได้ครับเด้อ วันนี้ผมก็สิ ออกจากอำเภอ เขาสวนกวางครับลัดเลาะ ไปตามหมู่บ้านครับ เบิ่งวิถีชนบทแถวนี้แหละครับเนี่ย ซ้ายมือนี่เป็นป้าไว้เลยเด้นี่เนี่ยมีแต่ป้าไว้เลยครับนี่เห็นว่าซ้ายมือนะ ป้าไว้ทั้งนั้นเลย ป่าอ้อยนี่ อันนี้ก็สิ นั่น เลี้ยวซ้ายครับ วัดถ้ำผาแดงผานิมิต นี่ ขามทางรถไฟครับเลี้ยวซ้าย แล้วก็เลี้ยวขวาต้นนา นี่ เลี้ยวซ้ายแล้วก็เลี้ยวขวา นี่ โอเค น่า นี่แหละครับเส้นทาง โอ้เส้นทางเฮานี่ยอมรับด้วยนะครับเนาะประเทศเฮา เพราะว่าเส้นทางแล้วตามหมู่บ้านละเลาะไปน้ำตามหมู่บ้านก็ถือว่าเส้นทางนี่โอ้พัฒนาครับ พัฒนาดีอีหลี อำเภอกระนวนสี่สิบสองกิโล นี่ครับ นั่นเบิ้ง เขาลูกนั่นครับสิเป็นอ่าสิเป็น ซ้ายมือเฮานะครับสิเป็นสวนสัตว์เขาสวนกวางครับอยู่ทั้งนั้นละ ผมเคยไปอยู่เทียหนึ่งเทียหนึ่งสองเที่ยวนะครับ